อ่าวันนี้ยินดีด้วยนะครับกับสามแต้มของทีม
ครับผม
นี่เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ที่ตองมีมีรายชื่อติดทีมชุดใหญ่
ใช่ครับก็ ก็ก่อนหน้านี้สองแมตช์ก็ได้ลงวอร์มอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นไปอัฒจันทร์ครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ก็มีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองครับผม
ซูมาโรยาย่าเพื่อนร่วมทีมที่เคยเล่นเมืองทองเคยเล่นที่เบลเยียมแม้ว่าจะเป็นลีกสูงสุดเขาบอกว่าบรรยากาศที่เบลเยียมกับบรรยากาศบอลเมืองไทยอ่ะมันตึงเครียดต่างกันมากวันนี้ได้มาสัมผัสเป็นยังไงบ้างครับ
<chuckles> ที่นี่ที่นี่ดูเหมือนแบบ
จริงจังมาก
จริงจังจริงจังมากแล้วก็ คือคือมันด้วยการที่เขาใช้ร่างกายปะทะกันเยอะครับมันเลยดูเหมือนว่า มันปะทะกันทุกจังหวะมันมันใส่กันแบบไม่ไม่ยั้งอะใช่ครับผม
ต่างกับเมืองไทยเยอะไหมครับ
ต่างกับเมืองไทยเยอะไหมครับผมว่ามันคนละสไตล์มากกว่าครับผมซึ่งซึ่งบอลไทยมันมันจะเป็นอาศัยจังหวะแบบอ่าเล่นบอลกับพื้นอาศัยการเอาตัวรอดมากกว่าแล้วก็คือไม่ผมก็ไม่ค่อยเห็นมันมันปะทะมากเท่าไหร่แต่ว่าคือที่เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะใช้ร่างกายในการปะทะเยอะ
วันนี้เห็นจังหวะที่นิกออกมาแล้วก็เสียใบเหลืองจังหวะนั้นที่
ครับ ครับ ครับ
มองว่าเป็นไงมัน
ไม่ผมมองว่ามันมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในเกมอะครับคือผมนั่งอยู่ตรงม้านั่งสำรองมันมันก็มองลำบากอะคือคือมันก็ต้องให้ ให้เขาตัดสินใจตรงนั้นไปครับผม
อืมครับก็ ครั้งนี้เราขยับเหมือนว่าขยับเข้ามาใกล้แล้วไปนั่งมานั่งสำรองแล้วเป็นตัวสำรองทีมชุดใหญ่มองอนาคตของตัวเองข้างหน้าไว้ไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือผมก็ยังยังไม่ได้คาดยังไม่อยากคาดหวังหรือว่ากดดันอะไรตัวเองอะไรขนาดนั้นแล้วก็คือส่วนตัวเองก็อยากจะอยากจะอ่าฝึกซ้อมให้ดีกว่านี้ก่อนแล้วก็คือทำพิสูจน์ตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในการฝึกซ้อมทุกครั้งแล้วก็ คือคือก็พยายามพยายามทำเต็มที่เพื่อเพื่อให้ตัวเองพัฒนาขึ้นครับผม
การปรับตัวมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็กับเพื่อนร่วมทีมก็ดีขึ้นครับผมก็คุ้นเคยกันมากขึ้นแต่ว่าคืออ่า เรื่องเรื่องของสภาพอากาศก็ค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าบางทีก็ก็หนาวถึงขั้นติดลบก็มีครับผมซึ่งซึ่งก็อาจจะต้องให้เวลากับมันอีกสักนิดหนึ่งแต่ว่า คือคือเรื่องการเล่นฟุตบอลเรื่องจังหวะฟุตบอลน่ะผมว่า เหมือนเหมือนก็ยังต้องปรับอีกหน่อยปรับอีกหน่อยครับผม
วันจันทร์นี้เดี๋ยวจะได้เล่นเกมสำรองเต็มเกม
ใช่ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะมีมีเกมสำรองครับผมก็
อ่ากี่โมงครับผมฝาก
อ่าน่าจะประมาณสองทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจยังยังจำเวลาไม่ค่อยได้แต่ว่าที่ไทยก็น่าจะประมาณอ่าตีสองตีสองตีสองกว่าครับผมซึ่งก็
ตีสอง ก็
ก็ติดตามได้ครับผมซึ่งพรุ่งนี้ก็อาจอาจจะมีไลฟ์ไปในยูทูบครับผม
โอเคขอบคุณตองนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นั่งอยู่ตรงไหนครับ ฮะนั่ง